กลางป่าทึบของชายแดนไทย เสียงจิ้งหรีดดังสะท้อนในความมืด กลิ่นดินชื้นและควันไฟจากแคมป์เมื่อคืนยังลอยอบอวน ร้อยโทกิจยืนเงียบ เหงื่อไหลซึมตามขมับ ปากของเขาแห้งผากแต่หัวใจเต้นแรง สายตาเขากวาดมองไปรอบๆเงาของต้นไม้โยกไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต พวกเขาอยู่ไม่ไกลเสียงจากวิทยุแผ่วเบา เสียงหายใจของทุกคนหนักแน่น ท่ามกลางความเงียบมีเพียงเสียงกิ่งไม้หักใต้รองเท้าทหาร กลิ่นเลือดแผ่วๆลอยมากับลม กิจหยุดเดิน มือของเขากำปืนแน่น ข้างหน้ามีรอยลากของร่างคนจางๆบนพื้นโคลน แสงไฟฉายส่องไปเจอเสื้อผ้าขาดวิ่น รอยเลือดสดใหม่ หัวใจทุกคนเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากพุ่มไม้ ทุกคนหันไปในทิศเดียวกัน เสียงหายใจสั้นถี่ นิ้วแตะไกปืนพร้อมยิง แต่สิ่งที่ออกมาคือเด็กชายในชุดขาดรุ่งริ่ง ดวงตาโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากสั่นระริก ช่วยแม่ผมเขาพูดเบาแทบไม่เป็นคำ กิจคุกเข่าลง เขามองหน้าเด็กน้อย ในแววตานั้นมีทั้งความหวังและความสิ้นหวังปนกัน ท้องฟ้าเหนือศีรษะเริ่มมีเสียงเครื่องบินดังต่ำร่มชูชีพสีขาวเปิดออกกลางความมืด ภารกิจช่วยชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าครั้งนี้จะต้องแลกด้วยอะไร เสียงระเบิดลูกแรกดังขึ้นทางทิศเหนือ แสงไฟสะท้อนผ่านดวงตาของกิจ เขาหันไปทางเด็กคนนั้น ก่อนจะพูดคำเดียวที่ทุกคนในทีมเข้าใจดี ไป พวกเขาวิ่ง ผ่านควัน ผ่านเสียงปืน ผ่านความกลัวที่กลืนกินทุกลมหายใจ และในวินาทีนั้น กิ่งไม้สั่นไหวแรงขึ้น เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นโคลน กิจชี้มือให้ทีมแยกแนว เด็กชายถูกอุ้มไว้แน่นในอ้อมแขนของจ่าสมพร แสงไฟจากระเบิดลูกต่อมาสาดส่อง เผยให้เห็นร่างคนหลายคนในชุดดำ พวกเขาไม่ใช่ทหารของฝ่ายใด ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีธงชาติ แต่ถือปืนเล็งตรงมาที่พวกเขา เสียงปืนแตกขึ้น กลิ่นดินและดินปืนคละคลุ้ง กิจกลิ้งตัวหลบหลังโขดหิน หูอื้อจากแรงระเบิดที่ระเบิดใกล้เกินไป เขารู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนที่หน้าอก ฝุ่นและเศษดินกระเด็นเข้าตา คุ้มกันเด็กไว้ เสียงสั่งดังชัด ทุกคนตอบพร้อมกันสั้นๆ รับทราบ เสียงหวีดของกระสุนเฉียดผ่าน ความมืดปนแสงไฟจากการสู้รบ ควันหนาทึบปกคลุมทุกอย่าง จนแทบมองไม่เห็นหน้าเพื่อนร่วมรบข้างๆ กิจคลานไปข้างหน้า หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มือจับปืนแน่นจนเส้นเลือดโป่ง เขาเห็นบางอย่างขยับอยู่ข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนหรือศัตรู เขาเงี่ยหูฟัง เสียงร้องเบาๆดังจากด้านซ้าย เสียงนั้นเหมือนเสียงเด็ก แต่แตกต่างออกไป เหมือนมีบางอย่างบิดเบี้ยวในโทนเสียงนั้น กิจหันไปอย่างช้าๆไฟฉายในมือส่องตรงไปยังแหล่งเสียง ภาพที่เห็นทำให้เขาชะงัก ร่างเล็กๆของเด็กอีกคน แต่ใบหน้า ไม่ใช่เด็กธรรมดาอีกต่อไป ดวงตาดำสนิท ผิวซีดขาวเหมือนกระดาษ เลือดไหลเป็นทางจากมุมปาก และในมือของเด็กคนนั้น มีเข็มฉีดยาเปื้อนเลือดกำแน่นอยู่ เสียงลมหายใจของกิจสะดุด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก แสงจากไฟฉายสะท้อนในดวงตาสีดำสนิทของเด็ก มันไม่ได้กระพริบตาเลย ราวกับกำลังมองทะลุเข้าไปในจิตใจของเขา วางเข็มลง เสียงของกิจสั่น แต่เด็กคนนั้นไม่ตอบ เพียงค่อยๆเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากแย้มยิ้มบาง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบางสิ่งที่ลึกล้ำกว่านั้น แม่อยู่ในนั้น เสียงพูดเบาเหมือนลมหายใจ เด็กชี้ไปทางเพิงไม้เก่าที่พังครึ่งหนึ่ง กิจมองไปตามปลายนิ้วนั้น มีควันลอยบางๆออกมาจากช่องไม้ และแสงสีส้มเรืองๆราวกับมีไฟอยู่ข้างใน จ่าสมพรวิ่งเข้ามาข้างหลัง ผู้กองเราต้องถอยแล้ว แต่กิจไม่ขยับ สายตาเขายังคงจับจ้องที่เด็กคนนั้น ในเสี้ยววินาทีนั้นเด็กยกเข็มฉีดยาขึ้น แทงเข้าที่แขนของตัวเองอย่างแรง เลือดกระเด็นเป็นละออง ร่างของเด็กกระตุก ตาขาวพลิกขึ้นจนเห็นแต่ความว่างเปล่า เสียงกรีดร้องสั้นๆดังสะท้อนในอากาศ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ควันจากเพิงไม้เริ่มหนาขึ้น กลิ่นไม่ผสมกลิ่นเหล็กและเลือด กิจรีบวิ่งเข้าไปข้างในพร้อมทีม พื้นไม้ยวบลงใต้เท้า เสียงร้องเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่ง เขาเล็งไฟฉายไป และเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกมัดอยู่กับเสาไม้ ผมเธอยาวรุงรัง ผิวซีดจนแทบขาวเรืองในแสงไฟ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง คือแผลเป็นรูปเครื่องหมายประหลาดกลางหน้าอกของเธอ หญิงคนนั้นลืมตาช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความว่างเปล่า เธอพูดเสียงแผ่วเบา พวกเขากำลังกลับมา เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังเพิงไม้ ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงของหลายสิบคน ที่เดินพร้อมกันในความมืด เสียงฝีเท้านั้นหนักและช้า เหมือนคนที่ลากขามาแต่ละก้าว พื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆจ่าสมพรเงยหน้ามองกิจ แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ ตั้งแนว กิจตะโกนสั่ง ปืนทุกกระบอกเล็งไปทางประตูไม้ที่กำลังสั่น ลมหายใจของทุกคนดังพร้อมกันในความเงียบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ประตูไม้พังลงในพริบตา เงาดำหลายร่างทะลักเข้ามา แสงไฟฉายสะท้อนกับผิวเปียกชื้นของพวกมัน ไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่คนปกติ แต่เป็นร่างคนที่มีดวงตาว้าว่างและผิวแตกลายเหมือนถูกไฟไหม้ เสียงปืนดังสนั่น ควันคลุ้งไปทั่วเพิงไม้ ร่างพวกนั้นล้มลงแต่กลับลุกขึ้นอีกครั้ง ไม่มีเลือด ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงเสียงครางต่ำเหมือนสัตว์บาดเจ็บ ถอยหลัง ปิดประตู กิจผลักหญิงคนนั้นออกไปทางช่องแสง แต่เธอส่ายหน้า มือของเธอสั่น พวกเขาไม่ตายเพราะฉัน ทุกคนชะงัก สายตาจ้องไปที่เธอพร้อมกัน หญิงสาวหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม พวกเขาคือครอบครัวของฉัน แสงไฟฉายกระทบกับรูปถ่ายบนพื้นไม้ กิจก้มลงมอง ภาพในนั้นคือหญิงสาวกับชายชราและเด็กสองคน คือเด็กที่พวกเขาพบในป่า คือครอบครัวเดียวกัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวชักกระตุก รอยแผลบนหน้าอกเริ่มเรืองแสงสีแดงสด ควันสีดำลอยออกจากบาดแผล และร่างของเธอเริ่มสั่นเหมือนถูกบางสิ่งควบคุม กิจถอยหลัง จ่าสมพรยกปืนขึ้นเล็ง แต่ในวินาทีนั้น ร่างของหญิงสาวเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของเธอไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป แสงสีแดงจากแผลกลางหน้าอกสว่างจ้า ส่องไปทั่วเพิงไม้ราวกับเปลวเพลิง เงาของทุกคนทอดยาวบนพื้น กิจยกมือขึ้นบังหน้า ความร้อนพุ่งเข้าหาเหมือนลมหายใจจากนรก หญิงสาวเริ่มหัวเราะ เสียงนั้นดังต่ำและแตกพร่า ไม่ใช่เสียงของเธอเองอีกต่อไป มันเป็นเสียงที่เหมือนมีหลายคนพูดซ้อนกัน ทั้งชายหญิงเด็กและเสียงกระซิบที่แผ่วจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง พวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือ เสียงในลำคอของเธอกระซิบ พวกเขาต้องการใครสักคนแทนที่ กิตตะโกนสั่งยิง เสียงปืนดังลั่น แต่กระสุนทั้งหมดเหมือนทะลุผ่านร่างเธอไป แสงแดงนั้นไม่ดับ กลับแรงขึ้น เหมือนทุกนัดยิ่งเติมเชื้อให้มันลุกโชน พื้นไม้เริ่มแตก ควันดำพวยพุ่งออกมาจากรอยแยก กลิ่นไหม้และเลือดคละคลุ้งจนหายใจแทบไม่ออก จ่าสมพรคว้าตัวเด็กชายไว้แน่น ผู้กองเราออกไปไม่ได้ กิจเหลียวมองรอบตัว กำแพงไม้เริ่มบิดเหมือนมีแรงบางอย่างผลักจากข้างใน เสียงกระจกแตกดังตามมา และจากทุกช่องว่างในเพิง เงามืดเริ่มไหลซึมออกมาเหมือนของเหลว ร่างหญิงสาวยืดตัวขึ้น ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท รอยยิ้มของเธอค่อยๆกว้างจนผิดธรรมชาติ ใครจะเสียสละก่อน เสียงนั้นดังสะท้อนในหัวของทุกคน เด็กชายในอ้อมแขนของจ่าสมพรเริ่มดิ้น เขาร้องไห้ แต่เสียงร้องนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะที่เหมือนกับเสียงของหญิงสาวตรงหน้า กิจมองภาพนั้น ความเย็นไหลผ่านสันหลัง เขารู้ทันทีว่า สิ่งที่พวกเขามาช่วยในคืนนี้ อาจไม่ใช่คนอีกต่อไป เสียงหัวเราะของเด็กชายและหญิงสาวผสมกันจนแยกไม่ออก ร่างของหญิงสาวลอยขึ้นเหนือพื้น ควันดำพวยพุ่งพุ่งจากตัวเธอ พันรอบเพิงไม้จนทุกอย่างเริ่มสั่นสะเทือน กิจก้าวถอยหลัง สายตาไม่ละจากแสงสีแดงกลางหน้าอกของเธอ ร่างของเธอเริ่มบิดงอ เหมือนกำลังรวมร่างของหลายชีวิตเข้าด้วยกัน จ่าสมพรแนบเด็กชายไว้แน่น มือของเขาสั่น ผู้กองเราต้องหนีเดี๋ยวนี้ แต่กิจไม่ขยับ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกลัว แต่สายตาไม่ละจากหญิงสาวตรงหน้า เธอยิ้มกว้างยิ่งขึ้น และพูดด้วยเสียงหลายเสียงพร้อมกัน ใครจะเป็นของพวกเขาต้องเลือก ควันสีดำพุ่งเข้าหาทุกคน ความร้อนแผดเผาราวกับไฟนรก พื้นไม้แตกเป็นเสี่ยง เศษไม้และฝุ่นฟุ้งกระจาย เสียงครางแผ่วและเสียงกระดูกหักดังประปราย กิจสังเกตเห็นบางอย่าง ร่างหญิงสาวเริ่มรวมตัวกับเด็กชายที่จ่าสมพรถืออยู่ ดวงตาของเด็กเริ่มเปลี่ยนสี เหมือนมีพลังบางอย่างไหลจากหญิงสาวไปยังเขา ไม่ จ่าสมพรตะโกน แต่กิจยกมือขึ้น เขารู้ว่าไม่มีคำพูดใดจะหยุดสิ่งนี้ได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ใจจะรับไหว ควันดำและแสงแดงรวมกันเป็นหมอกหนาทึบ ร่างหญิงสาวและเด็กชายกลายเป็นเงาสีดำ เหมือนถูกดูดเข้าไปในสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงหัวเราะและเสียงครางปนกันดังสนั่น ราวกับทั้งโลกกำลังกัดกินทุกสิ่งรอบตัว กิจยืนแข็ง เหงื่อไหลและมือชา ทุกอย่างเงียบลงในพริบตา แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงแผ่ซ่าน เหมือนบางสิ่งยังคงเฝ้ามองอยู่จากความมืด ฝุ่นและควันเริ่มจาง แต่เพิงไม้และร่างที่อยู่ข้างใน กลับเหลือเพียงความว่าง ไม่มีเสียงเด็กไม่มีเสียงหญิงสาว มีเพียงความเงียบและร่องรอยของสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ กิจหันไปมองจ่าสมพร ตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่คำตอบที่ได้คือความรู้สึกเดียวกัน คืนนี้พวกเขารอดมา แต่ราคาของชีวิตที่พวกเขาพยายามช่วย ยังไม่สิ้นสุดและความช็อกเพิ่งเริ่มต้นขึ้น กิจหายใจลึก ร่างกายสั่นไม่หยุด สายตายังจับจ้องร่องรอยความมืดที่เพิ่งหายไป แต่ความรู้สึกว่ามีบางอย่างยังอยู่ในเงามืดนั้น ไม่เคยจาง จ่าสมพรค่อยๆปลดเด็กชายลงจากอ้อมแขน แต่เมื่อเด็กชายก้าวเท้า ดวงตาของเขายังคงเป็นสีดำสนิท เหมือนยังมีบางสิ่งควบคุมอยู่ข้างใน เสียงลมพัดผ่านป่าทึบ ใบไม้สั่นสะท้าน เหมือนมีสิ่งมีชีวิตหลายตัวเฝ้ามองจากด้านหลังต้นไม้ ทุกเสียงธรรมชาติเหมือนแปรเปลี่ยน เป็นเสียงกระซิบบางอย่างที่กัดกร่อนจิตใจ กิจค่อยๆก้าวไปหาเด็ก มือเขาสั่นแต่พยายามจับเบาๆ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราอยู่ตรงนี้ แต่เด็กชายไม่ตอบ เพียงยืนนิ่ง และสายตาที่ไร้ชีวิตนั้นมองทะลุกิจเข้ามาในใจ รอบตัวค่อยๆเงียบ แต่ความตึงเครียดยังไม่จาง ทุกคนรู้ว่าไม่ได้ปลอดภัยจริงๆ ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว บางสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถเห็น ไม่สามารถเข้าใจ แต่รู้ว่ากำลังมาใกล้ จ่าสมพรกระซิบเบา ผู้กองเราต้องออกจากที่นี่ก่อนที่มันจะกลับมา กิจพยักหน้า มือจับปืนแน่น แต่ขาของเขาเหมือนถูกตะปูตอกอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขารู้ว่าคืนนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เงามืดที่เพิ่งหายไป เริ่มรวมตัวอีกครั้ง จากด้านหลังต้นไม้ เป็นเงาใหญ่เหมือนสิ่งมีชีวิตหลายตัวผสมกัน ทุกเสียงกระซิบกลับมา ดังก้องอยู่ในหัว ใครจะเป็นของพวกเขาต่อไป กิจกัดฟัน จ้องไปข้างหน้า รู้ว่าไม่มีใครหนีได้ง่ายๆและค่ำคืนนี้จะจดจำไปตลอดชีวิตของทุกคน ทุกย่างก้าวของเงามืดใกล้เข้ามา พื้นดินสั่นเบาๆตามแรงก้าวของมัน กิจยกปืนขึ้น แต่เสียงในหัวเขาก้องทับทุกความคิด พวกเขาจะเอาใครต่อไป เด็กชายยืนนิ่ง มือเล็กสั่นเล็กน้อย สายตาดำสนิทไม่ละจากเงามืดตรงหน้า เหมือนเด็กชายกำลังรอบางสิ่งที่จะมาถึง จ่าสมพรดึงแขนกิจ ผู้กองเดี๋ยวนี้ แต่กิจยังไม่ขยับ ร่างเขาตรึงอยู่ตรงนั้น สายตาไม่ละจากความมืดที่กำลังเคลื่อนไหว ทันใดนั้น เงามืดกว้างขึ้น ร่างหลายร่างรวมกันจนเป็นร่างเดียวสูงใหญ่ แผ่ความร้อนและความเย็นปะปนกัน เสียงหัวเราะของหลายเสียงผสมกับเสียงคราง ทำให้ผิวหนังลุกชัน ใครจะเป็นของพวกเขา เสียงนั้นดังก้องรอบตัว ทุกคำเหมือนแทงเข้าไปในจิตใจ ทำให้หัวใจสั่นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน กิจตัดสินใจ เขาก้าวเข้ามาขวาง ปืนยังชี้ไปที่ร่างเงามืด ถ้าอยากได้ใครก็ต้องผ่านพวกเรา เสียงเขาแข็งแกร่งแต่ข้างในเต็มไปด้วยความกลัว ร่างเงามืดขยับช้า เหมือนประเมินทุกคน และจากร่างนั้น มือสีดำยาวพุ่งเข้าหาเด็กชายทันที จ่าสมพรรีบพุ่งเข้าไปขวาง ปืนยิงสนั่น แต่กระสุนเหมือนหายไปในความว่าง กิตตะโกน ทุกคนถอยหลังอย่าให้มันจับเด็ก ทีมพยายามผลักดันตัวเองถอย แต่พื้นดินเปียกและโคลนทำให้ทุกย่างก้าวยาก ความตึงเครียดล้นจนแทบหายใจไม่ออก และแล้ว ร่างเงามืดหยุดนิ่ง เหมือนกำลังรอจังหวะที่ทุกคนสั่นสะท้าน ดวงตาของมันเปล่งแสงแดง พุ่งตรงไปที่กิจ เหมือนอ่านทุกความคิด และย้ำชัด คืนนี้ จะไม่มีใครรอดง่ายๆ กิจรู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัว ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แต่หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ดวงตาแดงของร่างเงามืดจ้องตรงเข้ามา เหมือนอ่านทุกลมหายใจทุกความคิด จ่าสมพรดึงแขนกิจ ผู้กองเราต้องทำอะไรสักอย่าง แต่กิจเพียงส่ายหน้า เขารู้ว่าการยิงหรือถอยหลังอาจไม่ได้ผล เพราะสิ่งตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ เด็กชายยืนนิ่ง แต่ร่างเริ่มสั่นเล็กน้อย เหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาไปหาเงามืด กิจก้าวไปข้างหน้า มือจับปืนแน่น ถ้าใครจะเอาต้องผ่านพวกเรา ร่างเงามืดขยับช้า แผ่นดินสั่นตามแรงก้าว เสียงหัวเราะของมันแผ่ซ่าน ทั้งแสบแก้วหูและแผดเผาจิตใจ ทันใดนั้น มือของมันยืดออกมาหาเด็กชาย ดวงตาของเด็กเริ่มส่องแสงแดงจางๆ เหมือนมีพลังบางอย่างตอบสนอง ความกลัวผสมความไม่เข้าใจ แต่กิจยืนต้าน ปืนยิงชี้ไปตรงหน้า เงามืดหยุดนิ่ง เสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นกระซิบ เลือกหรือถูกเลือก และทันทีที่คำพูดนั้นหลุดจากลำคอ ร่างของเด็กชายกระตุก ดวงตาสีดำสนิทเปลี่ยนเป็นแดงฉานเต็มดวง แรงดึงบางอย่างเริ่มออกมาจากร่างเขา จ่าสมพรตะโกน ผู้กองมันกำลังดึงเด็ก กิจก้าวถอยหลังแต่สายตาไม่ละ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก รู้ว่าพวกเขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจเอาชนะด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียว ร่างเงามืดขยายใหญ่ขึ้น ควันดำพุ่งล้อมรอบ ดวงตาสีแดงเผาแสงลงมาทุกทิศทาง ทุกเสียงของทีมเหมือนถูกกลืน ความหวาดกลัวแผ่ซ่านเต็มป่า และในวินาทีนั้น เด็กชายก้าวออกมาจากอ้อมแขนจ่าสมพร ร่างของเขาเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้น สายตาแดงฉานเหมือนเปลวเพลิง และร่างของหญิงสาวที่พวกเขาช่วยไว้ เริ่มปรากฏเงาอยู่ด้านหลังเขา รวมตัวกับร่างเด็กชายเป็นหนึ่งเดียว กิจกัดฟัน หัวใจสั่นระรัว รู้ว่าคืนนี้ ค่าของชีวิตที่พวกเขาพยายามช่วย กำลังกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจกลับคืนได้ แสงสีแดงจากดวงตาของเด็กชายและร่างหญิงสาวสาดส่องทั่วเพิงไม้ ควันดำลอยขึ้นรอบตัว เหมือนถูกแรงลมบางอย่างพัดวนไปมา ทุกเสียงรอบตัวแปรเป็นเสียงกระซิบเยือกเย็น กิจยืนตัวแข็ง มือยังจับปืนแน่น แต่เขารู้ว่าอาวุธของพวกเขาไม่อาจหยุดสิ่งนี้ ทุกอย่างที่พวกเขาเคยคิดว่าปลอดภัย ตอนนี้กลายเป็นกับดัก จ่าสมพรพยายามดึงเด็กชายกลับ แต่ร่างนั้นแข็งทื่อ ดวงตาสีแดงฉานไม่ละจากกิจ เหมือนเด็กชายกลายเป็นพลังที่แยกไม่ออกจากหญิงสาว เสียงกระซิบดังก้องขึ้น ใครจะเสียสละใครจะเป็นของพวกเรา ความหวาดกลัวแผ่ซ่าน ทุกลมหายใจเหมือนถูกดูดออกไป ความมืดและแสงแดงสาดส่องจนแทบมองไม่เห็นสิ่งอื่น ทันใดนั้น ร่างของเด็กชายและหญิงสาวเริ่มหมุนวน ควันดำรอบตัวพุ่งขึ้นสูง แรงลมพัดกระแทกทุกคนจนแทบล้ม ดวงตาของกิจเจ็บราวกับถูกแทงด้วยความร้อน จ่าสมพรตะโกน ผู้กองทำอะไรสักอย่าง แต่กิจรู้ว่าคำตอบอยู่ตรงหน้า เพียงเขาต้องตัดสินใจ ว่าจะยืนหยัดหรือปล่อยให้สิ่งนั้นเลือกเอง ร่างหมุนวนรวมตัวกันสูงขึ้น เงาของมันยาวลงถึงพื้น เสียงหัวเราะผสมกับเสียงคราง ความมืดและแสงแดงสลับกันจนสมองแทบระเบิด ทุกคนรู้ว่า คืนนี้ ไม่มีใครรอดเหมือนเดิมอีกแล้ว ดวงตาของเด็กชายส่องตรงเข้าหากิจ พลังบางอย่างไหลเข้ามาในหัวใจ เหมือนเรียกร้องท้าทายและถาม ใครจะเสียสละใครจะอยู่ต่อ กิจกัดฟันแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายตาไม่ละจากเด็กชายและร่างหญิงสาว รู้ว่าชีวิตของทุกคน และค่าของการช่วยเหลือ กำลังจะถูกตัดสินในพริบตาเดียว กิจยืนเงียบ สายตาจ้องไปที่ดวงตาแดงฉานของเด็กชายและร่างหญิงสาว หัวใจเต้นรัวแต่ในใจกลับสงบขึ้นบางส่วน เขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะด้วยกำลังได้ มีเพียงความกล้าและการตัดสินใจเท่านั้นที่จะหยุดสิ่งนี้ จ่าสมพรมองเขา ทั้งสองเข้าใจโดยไม่ต้องพูด กิจค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เด็กชาย มือวางแน่นบนหัวไหล่ของเด็ก และพูดด้วยเสียงมั่นคงที่สุด คืนนี้พวกเราจะปกป้องกันเอง แสงแดงค่อยๆลดลง ร่างของเด็กชายและหญิงสาวเริ่มนิ่ง แรงดึงในหัวใจของทุกคนสงบลง เหมือนพลังลึกลับถูกระงับไว้ชั่วคราว ฝุ่นและควันค่อยๆจาง เพิงไม้ที่พังเกือบหมดกลับสงบ ทีมรอดชีวิตยืนเคียงข้างกัน หายใจลึกเพื่อเรียกกำลังใจกลับคืน เด็กชายก้มหน้าลง ดวงตาเริ่มกลับเป็นสีดำธรรมชาติ หญิงสาวร้องไห้เบาๆ แต่รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า กิจมองรอบตัว ป่าที่เงียบสงัดในยามค่ำคืน ทุกสิ่งกลับมาเป็นปกติ แต่ในใจของพวกเขารู้ดี ค่ำคืนนี้จะจดจำไปตลอดชีวิต และบทเรียนที่ได้ คือแม้ความมืดจะมาหา ความกล้าความเสียสละและความเป็นหนึ่งเดียว ยังคงสามารถเอาชนะความหวาดกลัวได้ ทีมเดินออกจากป่า เด็กชายและหญิงสาวอยู่ปลอดภัย พวกเขาทั้งหมดรู้ว่า ชีวิตยังดำเนินต่อไป แต่ค่ำคืนนี้ จะเป็นตำนานของความกล้าและความเสียสละ ที่ไม่มีใครลืมได้ ทุกเสียงในป่าเงียบสงบ แค่เสียงลมพัดใบไม้และหัวใจที่เต้นช้าๆและแสงดาวเหนือศีรษะ เหมือนสัญญาว่า แม้ความมืดมาถึง แสงแห่งความหวังจะไม่ดับลง พวกเขาเดินออกจากความมืด ด้วยความรู้ว่า พรุ่งนี้คือชีวิตใหม่ และใครก็ตามที่เสียสละ จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป